สวัสดีครับพี่น้อง ผมมีเวียกครับออกหาเลาะใส่หนูอีกตามเคยนะครับพี่น้อง ครับไม้ป่าไม้ป้าเขาครับป้านี่ ส้มมีนกกัดด้วยครับ กับฟังนี่กับใส่ วันนี้เป็นไม้ใหญ่ครับไม้เลาะ เลาะขักเลาะเนี่ย ฮะห้องอย่างนะครับอื่นเสาร์ยังคอยมาเบิ้งน้ำกัน อาจจะหมานอยู่ครับเพราะว่า มีหลายๆจุดก็โอเคพอตีนพออย่าง ทางถกทางเที่ยวก็พอได้ ใช่เลยครับเอาเอามาหลายกับใส่บ่เบิด มาหน่อยๆครับสิบกว่าหลังกับวงเดือนสิบหลัง กับ กับดีดครับเอาเดี๋ยวสอบไปเบิ่งกันแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พยายามหนูกันน้ำกันครับบัดนี้ โอ้น้ำท่วม พระเจ้าสูบน้ำใส่หน้าอีกแล้ว โอ้เสียของเลยพี่น้อง มีตัวเขาวะ สวัสดี ฟังพุ่นถ่วมหมดเลยพี่น้องเลย สามสี่อันแล้ว เก็บมา อันนี้ยังดวงติไม่ครับเบิ่งดวงครับ น้ำครับ โอ้ท่วมน้ำท่วม จะได้กินเมื่อไรพี่น้องมาเนี่ย อืม เนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ จะได้กินบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ไปใส่ละที่ไหน อีกนึงโอ้ ใส่น้อยที่ไหนดวงผม หาบ่เห็นได้พี่น้องน้ำท่วมมันโอ้ เดี๋ยวบุ โอ้ยวงเดือนครับพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมนอนจมน้ำอยู่ครับ เอ้ย น้ำท่วมครับ อันนี้ บ่วงสิ่งพี่น้องคือเอียงในนี้สิบ่เนี่ย หนูยังติดมาบ่เนี่ย เอ้าหนูพุกครับพี่น้อง หนูพุกมายังไงเนี่ย ไม่ยังหายข้อครับตายอย่างเลย เอา นี่โตแล้วเหรอปะเนี่ย นี่ครับ ยังมีตัวอยู่แล้วนั่นรถ เห็นว่าดวง เป็นดวงอยู่ ผมเอาดวงครับนี่ ดวงน้ำท่วมครับ โอ้ย ได้โตอยู่แล้วครับได้ติด ที่มันมาขึ้นกินน้ำกันแท้ละมั้ง ก็ได้ติดครับนี่เอา ไปไปเบิ่งครับเดี๋ยวนี้ ไปอีกจุดหนึ่งครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ปลาขอนนี่ไหมนกเจ้าต้องกินไปนะครับนกเจ้านกกวัก นกกวักหลายเท่านี้ เอ้า ก็เปเปงสิเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย อะไรเอ่ยโอ้ยหนูหยัง หนูพุกน้อยโอ้ยหาขวเอ้ย เดี๋ยวไปเลี้ยงครับ หนูพุกน้อย นี่เพิ่งตายได้หรอเอ้ย โอ้ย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  เอาไปเลี้ยงครับสงสารมัน ใส่ถุงครับ โอเคไปต่อครับ ไปเลย พวกเอียงพี่น้อง แห้ง แห้งเลี้ยงอยู่ ใช่ปะ ไม่แห้งครับกัดเข่า หนูทองขาว หนูทองขาวครับ อืมอืมอืมดิ้นหักแตะ เรียบร้อยครับ <coughs> อันนี้ก็พันนมอมพี่น้อง อย่างเนาะเนาะ หนูทองขาวครับ <laughs> ต้องเดือนว่าเขาได้ปะปื้อโดนเขาตัวนี้ไหม นี่เลย โอ้ย วงเดือนไม่เข้าครับ เก็บก่อนแป๊บนึง ต้องใส่แผนสำรองครับตรงนี้ บ่วงบ่หมานบ่วงเดินบ่หมานกับเอาบ่วงจัดการเอา เอาไปเก็บทางนี้ก่อนครับนี่มา เอาอันนั้นกับพันพี่น้องที่ไหน อืม นี่เอียงหนุเอียงอะไร นี่เอียงพี่น้อง ต้องขาว อันนี้ผมใส่เอียงเลย ผมใส่เอียงโอ้ผมเดือน มันไม่โตเลยพี่น้องเอ้ย ถึงวงเดือนจะไม่เข้าแต่เราก็มี บ่วงซิ่ง คือประหลาดล่ะ เอาไปเบื้องต่อไปครับเราถ่ายเบื้องเรื่อยๆครับ เสียน้อยเนี่ย หามาแค่ไปเห็นพี่น้องมาเลยเอานี่เอานี่ ที่เป็นวงเดือนมาคือ วงเดือนมันไม่โตเลยครับโอ้พี่น้องเลย ไม่ใช่วะ อากาศหนาวมันบ่ออกดิ โอ้ย นุ่งนุ่งก็ไล่ไล่พี่น้องเลย ใส่หมวกอีโมงมา เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นี่ใส่บ่วง ใส่บ่วงสองอัน โอ้ทันบ่ถึกเลย นิ่งครับ ไปฟัง ไปทางนั้นดู อุ้ยอุ้ยลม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 โอ้ย กล่องสั้นๆนะครับ อึ๊บอึ๊บ ยังลำบากแน่ครับทีเดียว เอ้ยมีตัวมาเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ ถกน้ำ <laughs> เห็นหนาวหนาวอยู่หาขวบเลย ลั่นด้วยพี่น้องยังไม่ตัว โอ้มาไปทางอื่นต่อครับ อุ้ยหนาวเลยป่ะเนี่ย ไปดูอีกจุดนี้ครับจุดให้ไล่ครับสำหรับทริปนี้ ขึ้นไหน นี่ห้อยตีนนี่ห้อยอย่างยางนี่เขาปะครับ หนูจะออกปะ เป็นจุดไฮไลท์เลยครับ อุ้ยอุ้ยลมซะละ ครับเป็นขั้นเป็นคู่สาครับ ข้างในเป็นสาล่างเขา ขนาดที่มีตัวออกมาหากินอยู่ เพราะว่าขันน้ำเขาสุกน่ะ น่าจะมีตัวอยู่ครับ อืมเห็นละ อย่างผมใส่อย่างนี้ กินถ้อยไม้พี่น้อง โอ้นิ่งครับ ด้วงด้วงคือเละจังซี่พี่น้องเอ้า อิหยังมาบ่เนี่ย แหง ด้วงคือเละจังซี่ อิหยังน้อยเนาะ นี่สภาพด้วงครับพี่น้อง สภาพด้วงผมก็นอนเอ็นแรงสีหง อ่า แม่พี่น้องเลย เอาบ่อยู่พี่น้องขนเต็มเลยปะล่ะ อีหยังเอาไปกินน้อยเนาะ โอ้ยเสียเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ด้วงเอาบ่อยู่ครับมึงดู เขี้ยวงูขนเต็มเลยปะ อายา มันที่เขาอีกบ่ล่ะพี่น้องเนี่ย เข็ดบ่น้อเนาะ เดือนบ่ดีเลยครับ โอ้ก็พลาดเลยวะ เดือนบ่เขาครับ เอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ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  แหมก็ ก็หลุดได้วะ ผมก็เซ็ตตังยางทุกตัวเลย นี่ครับ ทางลงซื่อๆ โอ้นี่ อืมอย่าง ต้องเดินเขากัน ไอ้ตีนว่าเขาครับ มีหนูตัวเดียวนั่นแหละตีมันออกมา ตัวมันออกมาติดไอ้ ด้วง รถอะ อ๋อ บเรียกตัวเลยที อ๋อนี่จักหลังอ่ะ เดี๋ยวอยู่ครับเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวจะหลังสองหลังเลย หลัง บอกว่า จับดีดครับพี่น้อง จับดีดหนูไปไหนวะ โอ้เอาอีกแล้วพี่น้องเลย ดีดไปอยู่ครับ เอ้านี่แหละผมว่า พอตะเด็ดบ้องเดือนปุ๊บ หนูไปอยากจู หัดเลยพี่น้องเลย หนูใหญ่สองตัวนี่ไหม ไปสรุปยอดกันครับอันนี้โอ้เสียของเลยปะ หลังที่รุดพี่น้องผมใส่ไปผมปักไว้นี่นะ ห้อยดินมาครับ ห้อยดินมาเพียง เรามานอนอยู่นี่ครับ เอาบอยู่ ผมจะขึ้นมาเอาให้ได้ครับตัวนี้ บ่น่าปล่อยให้มันดอก โอ้บ่ ตัวนี้เตืออยู่บ่ มันรับรุด รุดดวงได้ มันจะโลอัพอะครับตัวนี้ เอาไปสรุปยอดกันครับพี่น้อง สรุปยอดเช้านี้ครับพี่น้อง หนูพุกดิด บวกดีดตัวหนึ่งครับ กับหนูทองขาวหนูพุกน้อยครับ หนูทองขาวสามตัวหนูพุกสองตัวครับทริปนี้ก็ เสียความรู้สึกไป ดูสภาพครับ ห้อยขนยังติดอยู่เลยครับ มันหลุดได้แบบใด ผมเสร็จหนังยางทุกตัว ตัวนี้นะที่มี ใส่โล่ขึ้นนะครับ อ่ะบ่เป็นหยังครับเอาไว้นี่ก่อน ให้เพิ่น เขาสุกจังค่อยมาเอาก็ได้หรืออีกจักสองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งจังค่อยเขามาเอาครับ นะ อีสานพรานสปอร์ตครับอึดเวียกทีม เบิ่มหน้าบ้างครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมกดติดตามให้กดไลค์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม